มีนาใช่ไหม
เดี๋ยวผมลง YouTube ให้หน่อยนะ
ได้ได้ครับ
พื้นที่
สวัสดีครับวันนี้วันที่
ยิน
สิบแปด
ยินดีครับผม
อ่ากุมภาสองห้าหกสี่นะครับ มีแขก มาเยี่ยมชมนะครับ ไร่ทรัพย์สมสุข เกษตรพอเพียงตึกใบเจียนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม
ท่าน
ผมอติศรครับอติศร
ครับผม
มาจากกรุงเทพครับผมเป็นตำรวจนะสนบางขุนเทียน
อ่า ครับผม
มามาดูเกษตรผสมผสาน
อ่า ครับครับครับ
เพื่อ จะเป็นแนวทางให้ญาติพี่น้องทำเพื่อนมีมีที่อยู่นิดนึงครับ
อ่า
ที่สุรินทร์เรานี่แหละครับ
ที่สุรินทร์ <laughs> ท่านท่านบ้านเกิดอยู่ที่นี่หรือว่า
<laughs> ครับ ผมมีบ้านเกิดที่นี่แล้วผมเรียนจบที่นู่นแล้วก็รับราชการอยู่ที่นู่นครับ
อ๋อรับราชการอยู่ที่นู่น
ครับผม
โอเคครับ มีมีแรงจูงใจอะไรครับ อยากจะไอ้ทำเกษตรผสมผสานหรือว่าโคกหนองนานะครับ
อ่าผมว่ามันยั่งยืนนี่นะ
<laughs>
ครับอ่ามีมีอยู่มีกินตลอด
อ่า
ครับเราอยากจะมีกล้วยมีอะไร อยากจะทำให้อยากจะทำให้
ครับ
อ่าญาติญาติที่บ้านทำ
อ๋อ มันก็ดูดูในยูทูบยูทูบนี้วันนี้มาดูของจริงใช่ไหมครับ
มาดูของจริง
<laughs> ฝากเสี่ยเสมด้วยนะครับ วันนี้
ได้ได้ได้ครับ
<laughs> เสี่ยเสมไม่ไม่อยู่นะครับ ก็เลยผมเป็นเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุนนะครับ รับต้อนรับแทนนะครับ วันนี้
ครับผม
อ่า นี่ครับ ดูครับเกษตรผสมผสานก็มี แรกๆกันเลยก็จะมีกล้วยครับ เป็นหลักๆเลยนะครับ กินทั้งปีครับกล้วยตรงนี้ ออกลูกออกหน่วยทั้งปีเลยครับตรงนี้
ฝั่งข้างๆนี่ยังยังยังไม่มี
ปีหนึ่งปีหนึ่งนี้เก็บได้กี่ กี่กี่
เก็บ
กี่เที่ยวคะ เขาเรียกไงกี่ครั้ง
เก็บเรื่อย
เก็บไปเรื่อยๆครับ มันก็จะออกไปเรื่อยๆ
อืม
คือเราไม่ได้ไปเน้นขายอะไรนะครับทำไปกิน
ครับ
ๆอันนี้ขายได้เนี่ย
<laughs>
ครับ
ครับ ตรงนี้เป็นที่ลุ่มนะครับ แล้วก็จะมี
เดี๋ยวไปดูก่อนก่อน
ครับเนี่ย อันนี้ก็เพิ่งปลูกได้หนึ่งปีครับ อันนี้จะเป็น เอ่อลิ้นจี่หลวงปู่จันทร์ที่มาจากนครพนมนะครับตัวนี้
ครับ
มันเขาเรียกว่าเขาทนทนร้อนได้ดีตัวนี้น่าจะออกดี
ครับ
ก็เลย เอาลองมาปลูกดู
มันมันโตสุดมันจะต้นแค่ไหนคะเนี่ย
นี่ครับ ต้นไหนครับ
ลิ้นจี่เนี่ย
ใหญ่ครับใหญ่แต่ต้นมะม่วงเลยครับ
โอ้
ใหญ่มากเลยครับ แล้วก็อายุยืนมากครับไปยี่สิบสามสิบปีเลยครับ
ครับ หัวร่มร่มรื่น มี
ครับผม
มีมีมีน้ำตลอดเลย
แต่ตอนตอนปีที่แล้วน้ำท่วมนะครับเนี่ย
ครับ
ไม่เอามีดมาด้วยมาตัดกล้วยไปเกิน
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาติดตามติดมือกลับ
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่
เอา
ไม่ไม่ไม่
ขายยังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกันตรงนั้น
ครับครับครับ
เดี๋ยวคุยกันนี้ก่อน
ตรงนี้ก็มีน้ำอยู่ตลอดทั้งปีนะครับ ตรงนี้
ครับ
ครับต้องต้องขุดอ่าน้ำให้ทั่วแล้วครับ เป็นคลองคันล้อม เหมือนอย่างนี้นะเป็นคลองคันล้อม ตอนนี้ปีที่แล้วน้ำท่วมนะครับ ตอนโนอึลมานะ
ครับ
ท่วมขนาดนี้เลย แล้วก็ท่วมนานด้วย เป็นเดือนแล้วครับ ตรงนี้ ก็เลยเสียศูนย์ไปหน่อยหนึ่ง
อืม
ต้นมะพร้าวกำลังโตกำลังอะไรเลยครับ
เออใช่มันกำลังขึ้น
อ๋อ
ครับผม แต่ก็
อ๋อ
ยังยังรอดอยู่ครับเนี่ยมีมีต้นตาย
อ๋ออ๋อ ครับ
ตายเยอะเลยครับตรงนี้
อ๋อน้ำอ๋อน้ำท่วมมา
ใช่ครับ ท่วมตรงนี้ท่วมท่วมสูงมากเลยครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีปลา มีอะไรครับ เลี้ยงปลาไปด้วยอะไรไปด้วยครับ สมสาร
ครับ ตอนนั้นผมตอนที่ผมดูนะ เห็นพี่เสมจะมาเอาเอาแหหวานอาจารย์ประกรณ์เนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ฝั่งนู้นครับ
หวาน
ฝั่งนู้น <laughs> ตรงตรงนี้เลี้ยงปลาไปตั้งเจ็ดพันตัว
ครับ
พอโนอื่นมาไปหมดเลย
ไปไปเลย
มันเป็นปลาอะไรคะ
ปลากินพืชครับ เลี้ยงทุกอย่างเลย ปลาสวายปลาอะไร
อ๋อ
ครับ
ครับ
หายากปล่อย
ครับถ้าถ้าจะกองแกอยู่เนี่ยจะสวยกว่านี้ครับ เพราะว่า
อ๋อ
ตอนนี้ก็ไม่ได้
มีเวลาดู
ไม่มีเวลาดูเลย แล้วก็มาปลูกทิ้งๆไว้ เดี๋ยวเขาก็โตครับพวกนี้
ครับ
แล้วก็ปลูกทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็สุพรรณห้าสิบอ้อย
อ๋อครับ ร่มรื่นเลยนะ
ครับผม ตัวนี้เป็นอ้อยสุพรรณห้าสิบครับ มาเชิญมาทางนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไป อันนี้ก็เริ่มปลูกแต่ว่าโอ้ของเจ้าของไว้มัวแต่ไปขุดโคกหนองนาให้คนอื่น โคกหนองนาตัวเอง
สองสองเดือนแล้วใช่ไหม
สองสามเดือนแล้วครับ
ที่ที่ทั้งหมดกี่ไร่คะเนี่ย
เจ็ดไร่ครับ
ฮะ
โอ้นี่เขาเอาปุ๋ยมาใส่บ่นี่
ไปถึงไหนนะ
นู่นเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงนู่นอีกครับ
โอ้มันมันจะมันจะยาวอย่างนี้
ใช่ครับผม ดูครับกล้วย
อันนี้อันนี้ปุ๋ยเนาะนี่เนาะ
ปุ๋ยครับ ปุ๋ยที่ผมทำไว้เมื่อกี้แหละครับปุ๋ยแกบดำดูครับถ้าตรงไหนที่มีปุ๋ยมันจะสวย
โอ้นี่เนาะ มันดี มีปุ๋ยเออใช่ใช่
ตรงไหนที่ไม่มีปุ๋ยก็ดูรุ่นเดียวกันครับ
เกะเกิน
จะสังเกตได้ชัดเลยกล้วยมาตรงนี้ปุ๊บมันจะมีปุ๋ยดูครับใบ
อ๋อ
อ่า
สมบูรณ์เลยมีเกรดนี้
ครับ
นี่ครับ ปุ๋ย
สมบูรณ์มาก
ครับ
แกบดำและกากมันนะครับ
ที่เราไปดูเมื่อกี้ที่เราเดิน
ใช่ใช่อยู่ข้างหลังบ้านที่ผมทำแล้วครับ
ผ่านบ้านที่ ครับ
ปีนี้ทำไว้ห้าพันตันเหลือแค่นั้นเองเหลือพันกว่าตัน
อืม
อ๋อ
ปีที่แล้วห้าพันตันไม่พอกัน
ครับ
ฮะ
คนเอาไปใช้แล้วก็โอเคอยู่
ขายยัง
อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูครับ
อืม
ถ้าเจ้าของเขาอยู่ต้นมันจะงามก็นี่เขาก็รดน้ำรดอะไรแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ใส่ใส่ใส่ปุ๋ยแล้วเขาก็รดน้ำ
ใช่ครับ ดูเครือ
ดีตลอดเลย
<laughs> นี่ครับ
เอามาปลูกแบบแซมแซมไปเลยเนาะ
รบกวน
ใช่ใช่ครับคละคละกันไปเลยครับ ไม่ต้องอันนี้ก็อะไรที่อยากปลูกก็ปลูกไปเลย อย่างละต้นสองต้นสามต้นครับ อันนี้ก็เป็นกะเพรากะเพราป่ากะเพราโบราณ
ครับ
นี่ครับเครือกล้วยเนี่ยออกเกือบทุกต้นครับกินทั้งปีครับไม่มีหมดครับตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวสักพักหนึ่งของมันก็จะขึ้นอะไรหลายๆอย่างขึ้นมา
ครับ
มีน้ำหมาบ่ออก
ดูว่านู่นเครือเต็มหมดเลยครับ
มีน้ำตลอดมีน้ำตลอดก็สบายแล้ว
ใช่ครับ ต้องต้องขุดครับให้ให้น้ำมันลิงก์เข้าหากัน
ครับ
ถ้ารดน้ำเฉยๆก็ลำบากนิดหนึ่ง
ไปอยู่โอเค
เนี่ย
ของ ของ
ตอนนี้ก็นี่ฝนท่วมเลยครับตรงนี้ท่วมสูงเลยเยอะเลยครับ
เออ
ขนาดนี้เลยครับ
ครับ
สูงกว่านี้เป็น
อ๋อสูงเลยเหรอ
ใช่ น้ำที่ปลาที่เลี้ยงไว้ <laughs> ไปหมดเลย มะม่วงก็ออกเต็มเลยครับปีนี้ออกดีมากเลยครับเนี่ย
ครับ
ออกติดดอกปีที่แล้วเนี่ยกินไม่หวานไม่ไหว นี่ครับมีแต่คนโอ้เสียดายอยากขายอันนี้เรากินไม่หมดครับบอกเลยว่าทำอย่างนี้กินไม่มีหมด <laughs>
เออ ครับ
อันนี้ที่ของ
นี่แต่ก่อนมันจะเป็นที่อย่างนี้แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูครับนี่นี่
ครับ
แต่ก่อนมันจะเป็นที่โล่งๆอย่างนี้แหละครับ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้เลยครับแล้วก็เ
เราทำ
ใช่ใช่
ปลี่ยนมาปลูกปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
เราเราอยากได้กินอะไรก็ได้กินนะ
<laughs> ใช่ใช่
ไม่ต้องไปซื้อครับ
ไม่ต้องไปซื้ออยากปลูกอะไรดูกล้วยมันอยากจะออกหน่อออกนี่
ทำนา ทำนาก็ได้เชิงเดียวนะสบาย
ใช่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 เชิงเดียวนาก็ทำเหมือนกันครับคงพอแต่กิน
ครับ
ต้องทำเยอะ
อ๋อไปถึงนู่น
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ตรงนี้เป็นที่นาไว้ทำนา
อ๋อตรงนี้ที่เขาที่เดียว
ครับผม ดู กับปีออกอีกแล้วครับ
ครับ
ดูว่ามันมากี่เครือแล้วครับกล้วยเนี่ยกินไม่หวัดไม่ไหวเลยนะ
ส่งตลาด
แจกครับ <laughs> แจกเอาครับ
เป็นกล้วยน้ำว้าหมด
ถ้าเจ้าของแกอยู่เนี่ยจะมีพวกพริก ข่าตะไคร้นี่เต็มไปหมดเลยครับ
ครับ
แต่โอ้โหไปหลายเดือนแล้วไปพัฒนาประเทศไทย สวนตัวเองไม่ค่อยได้พัฒนา
นู่นน่ะ น้ำมีหมดเลยตรงตรงนี้
ครับ
ผมว่าจะพลิกโฉมอีสานเลยเนี่ย
ครับผม
เสี่ยเสมเนี่ย
นี่นี่ผสมผสานหมดเลยครับผม
เสี่ยเสมเสี่ยศักดิ์จะพลิกโฉมเลย
ครับผม
เพราะว่าเพราะว่าภาคเราเนี่ยเป็นภาคที่ไม่ค่อยมีน้ำไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยมีไม่มีน้ำเลยแห้งแล้งเลย
ใช่เราเราต้องขุด ใช่ใช่ต้องขุดระบบเปิดอย่างเดียวครับ
ครับแต่ทุกวันนี้ผมเห็นแบบนี้มันเยอะขึ้นแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ในในในพื้นที่ภาคเราเนี่ย
ผมแนะนำใช่ ครับผม ใช่ครับ
มันเพิ่มมากขึ้น
อันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยครับ
ครับ
พันพระเทพ
ครับ
นี่แต่เขาปลูกกันน้ำว้าพันเตี้ย
ไหนเนี่ย
แต่ไม่รู้เตี้ยหรือสูงเนี่ย
อ๋อนี่มาทางนี้เนี่ย นี่ เมื่อกี้เมื่อกี้สองต้น
นี่ครับบ่อบ่อนี้ที่วานบ่อยๆนี่
อ๋อ
ครับ
โอ้มีอันนั้นนะ
ท่วมจนเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
นี่ครับก็เกิดจากน้ำท่วมกับเสื่อมโทรมนี่กำลังฟื้นๆอยู่นะครับ
ครับมะพร้าวมะพร้าวก็พอ
ใช่ครับ
อืมเห็นสวนสวนนี้
อืม
นี่มะพร้าวก็ตายไปหลายต้นแล้วครับตรงนี้ โอ้ นี่ไงกล้วยหอมแก่แล้วต้นนี้ แก่แล้ว นี่ครับกล้วยหอม
ไอ้
ครับ
ผักผักนี้เราเอามาปล่อย
ไอ้นี่หอมทองไหมพี่
หอมทองครับหอมทองปทุมปทุม
ผักนี้ผักนี้เราเอามาปล่อยบ่นี่
หอมปทุม ครับผม เอามาปล่อยแต่ว่ายังไม่ได้เอาขึ้นว่าจะเอาขึ้นมาเพิ่มเป็นอันนี้แหละ
เอาขึ้นเอาขึ้นก็เป็นปุ๋ยใช่ไหมพี่
เป็นปุ๋ยครับ
แล้วก็มีเขาเขาจะไปเรียนพวกที่ไปเรียนนี่เอาเอาผักนี่ไปผสมเป็นปุ๋ยอีกแค่นั้นแหละ
ครับ
เรียนเกษตร
ตัวนี้ก็น้ำถ้าน้ำไม่ท่วมในต้นมันจะงามมากกำลังฟื้นอยู่ครับ
หอมทองหอมทอง
อืม
ท่วมขนาดนี้เลยเป็นเดือนเลย
นี่มะพร้าว
เดียว ดีไม่ตายนะ
ใช่ครับวันนี้มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยครับบ้านแพ้ว สั่งมาจาก
บ้านแพ้ว
ใช่สมัยสั่งมาจากบ้านแพ้ว
ก่อนก่อนก็ไปซื้อมะพร้าวบ้านแพ้ว
บ่ แต่ของผมอ่ะมะพร้าวสวยกว่านี้เพราะว่าของผมน้ำไม่ท่วมที่ไร่ของผม
ครับ
ของผมส่วนมากจะเป็นไม้ป่า
อ๋อ
ปลูก ที่ของผมมาสามสิบไร่
อันอันนี้ทางนี้กี่ไร่นี่
ครับ
ตรงนี้เจ็ดไร่ครับรวมทางตรงนี้ตรงนั้นด้วยครับ
เอารวมรวมหมดเลย
รวมหมดเลยครับ
ใช่ทำไมมันเยอะจัง
<laughs>
โอ้โอ้เจ็ดไร่มันก็เยอะนะกว้างมาก
ครับ <laughs> ดูกำลังฟื้นครับ
ครับ
อยากจะทำแค่ไร่เดียวก็พอแล้ว
อ๋อ
ผสมผสานนี่แหละเอา
อย่างนี้มันไม่สู้
ไร่เดียวก็ได้ครับ
เอาไร่เดียวเพราะว่าถ้ามันกว้างมากเราจะดูแลไม่ทั่วถึง
ครับ
เราใช้พื้นที่อะให้มัน ให้มันคุ้มค่าที่สุดเลยอะทุกตารางนิ้วอะ
ใช่ใช่
แค่ไร่เดียวก็พอแล้วผสมผสาน
ไร่เดียวก็แค่เจาะบาดาลแล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ก็ได้แล้ว
อืม
ไม่ต้องเจาะสะดือน้ำ
ครับ
แต่ว่าที่ที่ทำไม่รู้ว่าจะเจาะบาดาลได้หรือเปล่า
หรือไม่ก็
อาจจะไม่มีน้ำหรืออาจจะมีถ้ามีก็ดี ดูครับท่านผู้ชมมะม่วงในอกเต็มไปหมดเลยครับปีนี้
เดิน
ถ้าอยู่ในเฮฮาปาร์ตี้กันมาต้องกว่า
<laughs>
เดี๋ยวก็หวานปลาเดี๋ยวก็ย่างเดี๋ยวก็ย่าง
ครับ
หักหมดเลยอะต้นกล้วย
ครับมันมันท่วม
น้ำท่วม
อ๋อน้ำท่วม
ท่วมแล้วมัน โทรมหมดเลยครับ
ครับ
เพราะว่ามันน้ำขังไม่ได้นะเพราะ
ไม่เป็นไรแล้วเจ้าของ
ครับผม
ต้นนะ
พี่เสมข
เอาปีนี้มันจะไม่ท่วมอีก
ยันอยู่แล้ว
เอ่อ
บ่นี่
อ่าโอเคครับสำหรับวันนี้คลิป ก็อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ อ่าขอบคุณครับท่าน
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
อ่าสวัสดี <laughs>
สวัสดีครับ